สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกๆคนนะคะ วันนี้เจอกับคุณครูนุชวราอีกแล้วนะคะ ในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านจับใจความจากเรื่องโรงเรียนลูกช้างกันนะคะ ซึ่งในการเรียนในครั้งนี้มีจุดประสงค์ในการเรียนรู้ก็คือนักเรียนอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้วตอบคำถามจากเรื่องได้ถูกต้อง นักเรียนจับใจความสำคัญจากเรื่องโรงเรียนลูกช้างได้นะคะ ก่อนที่เราจะมาอ่านจับใจความนะคะ เรามาร่วมกันทำกิจกรรมชวนทำชวนคิดก่อนนะคะ น้องเห็นไหมคะ ลูกช้าง ลูกช้างยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เราจะมาคิดช่วยกันคิดนะคะ ว่าอาหารของลูกช้างมีอะไรบ้าง อาหารของลูกช้างมีอะไรคะ มีกล้วยใช่ไหมคะ มีอ้อย มีสับปะรดนะคะ นอกจากนี้ช้างยังกินอะไรเป็นอาหารอีก ใครตอบคุณครูได้บ้าง อ่าเรามาดูนะคะ ไก่ใช่ไหมคะ อาหารไก่กินอะไรเป็นอาหารบ้างนะคะ ไก่กินอะไรคะ กินข้าวเปลือก กินข้าวสวยหรือว่าข้าวนึ่งได้ไหมนะคะ กินผักได้ไหม หรือว่าไก่กินหนอนนะคะอ่านักเรียนลองช่วยกันตอบนะคะก่อนอื่นเรามาดูความหมายของการอ่านจับใจความก่อนนะคะ การอ่านจับใจความก็คือการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญของเรื่องว่ามีใครทำอะไร ทำที่ไหน ทำอย่างไร แล้วผลมันเป็นอย่างไรนะคะเรามาอ่านโรงเรียนลูกช้างพร้อมกันนะคะ ใบบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกจะมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบบกไปต่อแถว ใบบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบบกและใบบัวก็ทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้ง ลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจ จากเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ เราจะมาช่วยกันตอบคำถามว่า โรงเรียนลูกช้างเนี่ยเขากล่าวถึงใครนะคะ ทำอะไร นะคะ ทำที่ไหน นะคะ ทำอย่างไร นะคะ แล้วใจความสำคัญมันคืออะไรนะคะ จากการอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะ น้องดูในหนังสือตามไปเลยนะคะ ในย่อหน้าที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องโรงเรียนลูกช้างกล่าวถึงใครคะ ค่ะ โรงเรียนลูกช้างกล่าวถึงใบบกและใบบัวใช่ไหมคะ กล่าวถึงใบบกและใบบัวน้องขีดเส้นใต้ใบบกและใบบัวไว้เอาเรามาดูต่อใบบกและใบบัวทำอะไร น้องดูสิคะใบบกและใบบัวทำอะไรใบบกและใบบัวไป โรงเรียนน้องขีดเส้นใต้คำว่าไปโรงเรียนในหนังสือไว้เลยนะคะ อ้าวคำถามต่อมาก็คือที่ไหนใบบกกับใบบัวไปโรงเรียนที่ไหน ไปโรงเรียนที่ไหนคะก็คือไปโรงเรียนลูกช้างใช่ไหมคะน้องขีดคำว่าโรงเรียนลูกช้างไว้ค่ะ คำถามต่อมาก็คืออย่างไรอย่างไรก็คือลูกช้างไปฝึกจูงหางเดินเป็นวงกลมนะคะน้องขีดเส้นใต้ไว้นะคะลูกช้างฝึกจูงหางเดินเป็นวงกลม เอาเราก็ได้คำตอบแล้วว่าใครใครในที่นี้ก็คือใบบกใบบัว ทำ อะทำอะไรก็คือไปโรงเรียน นะคะไปโรงเรียนลูกช้างไปทำอะไรก็ไปฝึกเดินจูงหางกันเป็นวงกลมใช่ไหมคะทีนี้น้องขีดเส้นใต้แต่ละคำไว้แล้วทีนี้เราจะเอาคำเหล่านั้นนะคะ มาเรียง ร้อยต่อกันนะคะน้องก็จะได้ นะคะใจความสำคัญของเรื่องโรงเรียนลูกช้างก็คือใบบกใบบัวไปโรงเรียนลูกช้าง ฝึกจูงหางและเดินเป็นวงกลม ซ้ำไปซ้ำมาจนทำได้ เมื่อฝึกจบจะได้กินกล้วยกินอ้อยเป็นรางวัล น้องๆนักเรียนก็จะเห็นแนวทางในการอ่านจับใจความแล้วนะคะ ให้น้องอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างอีกครั้งหนึ่ง แล้วน้องๆก็ตอบคำถามลงในใบงาน ส่งให้กับคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ